สวัสดีค่ะ มะกรูดทำคลิปชุดใหม่นะคะ ชื่อติวข้อสอบใบขับขี่โดยมะกรูดนะคะ โดยมะกรูดจะเอาข้อมูลมาจากหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยฉบับปี 2016 นะคะ ซึ่งเรามีสโลแกนว่า 465 frågor och ännu fler svar แปลว่า ในหนังสือเรามีแบบฝึกหัดมีคำถามให้ 465 ข้อ แต่จริงๆแล้วเรามีคำตอบให้กับคำถามอื่นๆเป็นพันๆคำถามเลยนะคะ ถ้าเราอ่านหนังสืออย่างเข้าใจ นะคะ หัวข้อแรกเลยเราจะคุยเรื่องความเร็วพื้นฐานนะคะ ซึ่งมะกรูดก็จะสอดแทรกเทคนิคเรื่องการเรียนให้รู้จริงให้นะคะ เพราะว่าเวลามะกรูดเรียนเรื่องอะไรแล้วจะเรียนให้รู้จริง จนสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ่ายทอดความรู้ต่อให้คนอื่นได้นะคะ โอเค หัวข้อความเร็วพื้นฐานหรือความเร็วเนี่ยนะคะ คำถามที่ถามกันมาบ่อยๆในห้องใบขับขี่ที่ Facebook เนี่ยนะคะ ก็คือว่า เช่น ความเร็วพื้นฐานในเขตชุมชน คือเท่าไหร่คะ รถบรรทุกขนาดหนักวิ่งได้เร็วเท่าไหร่ รถบัสวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีรูปมาแล้วถามว่าเห็นป้ายนี้เนี่ยมันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่ ซึ่งคำตอบของคำถามเหล่านี้เนี่ยนะคะ มีในหนังสือเล่มนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าจะมาบอกเทคนิคนะคะว่า เวลาเรียนให้รู้จริงนะคะ เราดูว่าเอ๊ะหัวข้อนี้เรื่องไหนสำคัญนะคะ อย่างเช่นหัวข้อเรื่องความเร็วพื้นฐานก็คือว่าเราควรจะรู้ว่าถนน ประเภทต่างๆ เช่นถนนในเขตชุมชน ถนนนอกเมือง ถนนมอเตอร์เวย์เนี่ย มันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่ เพื่อที่เวลาเราขับรถจริง เราจะได้ปรับความเร็วได้ทัน แม้เราจะไม่เห็นป้ายความเร็ว แต่เราเห็นบริเวณ เห็นพื้นที่ เห็นเขตของถนน ถ้าเรามีความรู้เรื่องความเร็วพื้นฐาน เราจะสามารถ เดาได้นะคะว่า เอ๊ะ มันควรจะวิ่งเท่านี้ แม้จะไม่เห็นป้ายความเร็วนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วเราก็จำเป็นต้องรู้เรื่องความเร็วของรถบรรทุกรถประเภทอื่นๆด้วย เพื่อที่จะได้ใช้ในการวางแผนในการขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ เวลาจะแซงหรือเวลาจะต้องเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องป้าย ต่างๆด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะ โอเค มาดูเรื่องความเร็วพื้นฐานในเขตชุมชนกันก่อนนะคะ ปกติแล้วความเร็วพื้นฐานในเขตชุมชนเนี่ยมันคือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โดยปกตินะคะ ความเร็วพื้นฐาน ถ้าเราไม่เห็นป้ายอย่างอื่น ให้คาด การเลยนะคะ ว่าควรจะเป็น 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยนะคะ มันควรจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่นบริเวณโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนหรือหมู่บ้านจัดสรรที่มีเด็กเดินผ่านไปมามากกว่าปกติเนี่ยนะคะ เขาก็จะลดความเร็วลงอีกนิดนึง ให้เหลือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีป้ายบอกไว้นะคะ ทั้งบางทีเขาจะบอกจำกัดความเร็ว หรือบางทีเขาแค่ มีป้ายโรงเรียน ถ้าเราเห็นแค่ป้ายโรงเรียนแล้วก็น่าจะรู้นะคะ ว่ามันเป็น 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ บางทีเขาก็จะมีมาตรการอื่นๆในการลดความเร็วลงด้วยนะคะ เช่นเนินหลังเต่า หรือเอากระถางดอกไม้เนี่ยนะคะ มาตั้ง กีดขวางไว้นะคะ แล้วก็บริเวณที่ไม่ต้องระมัดระวังมากขนาดนั้นนะคะเขาก็จะโอเคอะลุ่มอล่วยให้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้คือความเร็วพื้นฐานในบริเวณเขตชุมชนนะคะ ต่อไปที่เราควรจะรู้ไหนๆก็เรียนเรื่องความเร็วแล้ว เราควรจะรู้ให้รอบเพื่อจะได้ตอบให้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้น เราควรจะดู ถนนประเภทอื่นๆด้วยนะคะ เช่นบริเวณถนนนอกเมืองทั่วไป ความเร็วพื้นฐานเป็นเท่าไหร่ แล้ว ถ้ามันมีเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยมันควรจะ ความเร็วเท่าไหร่ ในหนังสือมีอธิบายอย่างละเอียดเลยค่ะนะคะ แล้วก็บนถนนมอเตอร์เวย์เนี่ยความเร็วพื้นฐานเท่าไหร่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม แต่เอ๊ะทำไมบางที่มันถึงวิ่งได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ ในหนังสือมีอธิบายนะคะ ลองไปดูนะคะ โอเค ต่อไป สิ่งที่เราควรจะอ่านเพิ่มเติมนะคะ คือเมื่อกี้มะกรูดบอกว่ามันแบ่งความเร็วเนี่ยตามประเภทของถนนว่าอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองหรือเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะรู้คือนอกจากเขาจะแบ่งตามประเภทถนนแล้วเนี่ยเขายังจำกัดความเร็วตามประเภทของรถด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าสมมุติว่ารถทั่วไปเนี่ยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลวิ่งบนมอเตอร์เวย์ได้ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 120 เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ารถบรรทุกขนาดหนักจะวิ่งได้เท่ากันกับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ รถบัสก็ไม่สามารถวิ่งได้เท่ากับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะคะ เพราะเขามีกฎหมายเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งคือ เขาจะจำกัดความเร็วตามประเภทของรถ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ตัวว่าคุณขับรถประเภทนี้คุณวิ่งได้เร็วเท่าไหร่บนถนนประเภทนี้นะคะ แล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นรถบัสใช่ไหมคะขนาดหนัก มันจะวิ่งได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าในรถมันมีเข็มขัดนิรภัยสำหรับที่นั่งทุกที่นั่งไหมนะคะ หรือไม่มีนะคะแล้วรถบรรทุกเนี่ยมันเป็นขนาดเบาหรือขนาดหนักมันวิ่งบนมอเตอร์เวย์หรือวิ่งบนถนนธรรมดาแล้วรถแทรกเตอร์เนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่ คำอธิบายอย่างละเอียดนะคะ มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะไปดูซึ่งมะกรูดจะแบ่งเป็นตารางให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าการจำกัดความเร็วตามประเภทของรถเนี่ยอย่างเช่นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลก็ดูป้ายนะคะ ส่วนถ้าเป็นรถบัสเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ถึงจะวิ่งได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ถึงจะวิ่งได้90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วตารางเนี่ยจะเรียงลงมาเลยนะคะ9 190 80 40 30มันจะง่ายนะคะถ้าเราดูไล่มาแบบคิดให้มันเป็นระบบอย่างเงี้ยค่ะมันจะง่ายต่อการทำความเข้าใจนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะรู้เรื่องความเร็วตามประเภทของ ถนนแล้วตามประเภทของรถแล้ว เราจะต้องจำกัดความเร็วตามสภาพการจราจรด้วยนะคะ ว่าสภาพการจราจรแบบนี้ แม้ว่าป้ายมันจะบอกว่าอนุญาตให้วิ่งได้เร็วถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้าหิมะตกหนักถนนลื่นมาก เราอาจจะต้องวิ่งแค่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องดูว่าสถานการณ์แบบไหนที่เราจะต้องจำกัดความเร็วตามสภาพการจราจร นะคะ โอเค อันนี้ ที่มะกรูดถามคำถามและอธิบายนี่ก็คือว่าให้เราไปหาคำตอบนะคะ หาคำตอบ ถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ที่มะกรูดถามมาได้เนี่ยนะคะ โอกาสที่เราจะ ทำข้อสอบในหัวข้อนี้ได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครที่สนใจจะศึกษารายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมก็นี่เลยค่ะ หนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยฉบับปี 2016 นะคะ สั่งซื้อได้โดยการส่งชื่อที่อยู่บอกคำว่า Körkort หรือใบขับขี่นะคะ มาที่เบอร์โทรของมะกรูดนะคะ 0704612580 นะคะ อยากฝากไว้นะคะว่า เรียนให้รู้แล้วเราจะได้เอาไปใช้งานได้จริงเพื่อความปลอดภัย ต่อตัวเราเองและผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆนะคะ แล้วก็โอกาสที่เราจะสอบผ่านมันก็จะมีสูงขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ